สวัสดีครับ พบกับช่างก๊อฟ test ก่อนส่งวันนี้วันที่ 29 เดือนสิงหานะครับตอนนี้จะเป็นตอนช่วงบ่ายแล้วเพิ่งจะเคลียร์น้ำไปครับผมเพราะว่าที่มัน เขาเรียกว่าน้ำท่วม ทีนี้ ลูกค้ามารอรับนะครับ นี่คือการ test ลูกค้าสุดหล่อของเรามารอรับ จะเป็นแอม 4 volume มี sub จะเป็น IC ตัวใหม่นะ ที่ว่าเป็นเกรด012 0203ครับผมอันนี้เป็นการ test สดๆเลยคือ ต่อขนาดไว้ดอก sub 10 นิ้วหล่อกระทิงดุ156นะครับ แล้วก็ 10 นิ้วปั๊มธรรมดา แล้วก็กลาง6นิ้วดอกเดียวแหลม จิ๋วดอกเดียวครับผม ให้ลูกค้าเห็นแล้วก็การันตี แล้วก็ฝากไปถึงท่านซูเมอร์ X ชลบุรีด้วยนะ IC ไม่มีแป๊ก ต่อขนาดไว้ไม่มีแป๊กครับ อันนี้เด้งดีหน่อยเพราะว่ามัน วัตต์มันต่ำกว่า
Farewell, there's no love,
แน่นๆ
there's no alibi. 'Cause I've drawn
เร่งอีก
from the truth
เร่งไงไหม
thousand lies.
ไม่มีแป๊ก
So let mercy come and wash away
แบตเตอรี่เล็ก
to cross out what I did.
แรงเด้งดี คร่าวๆครับ ความร้อน ไม่ค่อยมีครับผม ประมาณนั้นครับ